สวัสดีครับ ผมสุนทร คนมักรถไถ มื้อนี้มีรถไถ 6640 มานำเสนอ ครับรถไถ 6640 คานนิว รถไถคันนี้เป็นคานนิว คานนิวฮอลแลนด์เป็นรุ่นท็อปรุ่นนิยมของทุกคน เพิ่นบอกต่อกันว่าใช้ดีมาก รถไถ 6640 ปี 97 เกียร์กลาง เกียร์กลางธรรมดา อันนี้เพิ่น ขายตามสภาพเด้อครับ ชุดใบดันเป็นของไทยเฮงหลี ชุดใบดันเป็นของไทยเฮงหลี สภาพโดยรวม สวยครับ ยางหลังดี ยางเต็ม ยางเต็มครับ มาเบิ่ง แขนลากหูลากครับเดิม แขนลากเดิม แขนยกก็เดิมครับ ฝาไห้ฝาหยังบ่แตกสิ้นล้อกับบ่หัวครับ แต่ว่ารถบ่ได้ล้างไปเฮ็ดงานมา สิ้นล้อฝั่งนี้ก็บ่หัวครับติดแต่ขี้ตมครับ เพิ่นไปไถนาขี้ดินเหนียวมากก็บ่ได้ล้างเลย ใบผานก็พอได้อยู่ครับคัดตรงคัดท้ายสวยดีใบผานก็พอได้อยู่ครับ เป็นผานเจ็ด แขนลากฝั่งขวาก็สวยครับยังเดิมอยู่ ยังสีเดิมอยู่ครับ บ่มีแตกมีเหล่าครับผม แขน ยกแขนหยังกะปกติฝั่งซ้ายมีเปลี่ยนแขนยกใหม่ เพิ่นก็ซื้อของดีมาใส่เลยครับ ยางสวยเวทล้อเวทหยังก็ยังครบครับ เบาะ มีขาดห่อไม้ก็ได้ เป็นกองใหญ่เด้อครับเป็นกองใหญ่ เป็นรถออกห่างมาป้ายแดงครับ เจ้าของเดิมออกห่างมาป้ายแดงครับ ดูโดยรวม รอบตัวรถครับใบดันก็มี ผุมีสอดอยู่ครับ อันนี้เป็นคานนิ้วเลยครับตัวแท้เลยเป็นคานรุ่นพิเศษ เป็นคานรุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษจะมีลิ้น อยู่ จะมีลิ้นประมาณ3 นิ้วอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ กันแตกกันเหล่า เบิ่งสภาพเครื่องครับ รถยังบ่ได้ล้างครับรถยังบ่ได้ล้าง เบิ่งสภาพเครื่อง สวยกิ๊บเลย อันตัวนี้ปั๊มโซล่าตีไว้ปี97ครับ เป็นรถเดิมบ่เคยเฮ็ดสีครับอาจจะสาดเนี่ยแต่ฝากระโปรงแต่ตัวรถบ่เคยเฮ็ดครับ สีเดิมครับ จะสาดสีแน่แต่พวก คันใบมีดกับพวก ฝากระโปรงครับ เป็นใบมีดของไทเฮงหลีครับ KHL ชุดใบดันเป็นของ KHL ครับ พวกสามเหลี่ยมมีอย่างก็ยังสวยอยู่ครับผม เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไป ปั้นขายต่อครับ หรือว่าญาติพี่น้องท่านใดอยากจะเอาไปใส่ในไฮ่ในสวน ตัวนี้เลยครับ เพิ่นขายราคาบ่แพงครับ ขายในราคา 580,000 บาท 580,000 บาทครับ โดยรวมรอบๆตัวรถสวยครับ อันนี้คือเป็นคานรุ่นพิเศษนะครับ มันจะมีลิ้นอยู่นะครับ มีลิ้นดามไว้ แต่ก่อนมันชอบแตกครับ คนที่เขาใส่กันมามันชอบแตก ชอบเล่า เขาก็เลยเฮ็ด ออกมาเป็นคานรุ่นสุดท้ายแล้วครับผม นี่มันจะเป็นลิ้นที่เขาเฮ็ดดามไว้คือกันแตกกันกระแทกครับ เป็นรถมือเดียวครับ เป็นรถป้ายแดงซื้อป้ายแดงมาเลยครับ เบื้องภาพโดยรวมในโตรถครับ ใบมีดก็มีหัวมีหยังอยู่ครับ พี่น้องท่านใดอยากจะเอาไปใส่การใส่งานหรือว่า สนใจอยากจะเอาไปดิ้วขายครับ ติดต่อมาเลยครับ มาฟังเสียงเครื่องกันครับ